สวัสดีครับ ขอนำท่านสู่รายการ พระเครื่องน่ารู้กับ A Amulet Online พบกับผม Worapas Boonmun เรามาศึกษาสะสมอย่างรู้คุณค่ากันนะครับ วันนี้ขอนำท่านมาพบกับพระกำแพงเม็ดมะลื่น เป็นพระนางกำแพงยอดนิยมอีกพิมพ์หนึ่งของเมืองไทยนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับประวัติพระกำแพงเม็ดมะลื่นกันนะครับ พระนางกำแพงเม็ดมะลื่น เป็นพระยอดนิยมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ต่างจากพระนางกำแพงกลีบบัวนะครับ ตรงที่มีปีกกว้างนะครับ แล้วองค์พระประทับนั่งปางมารวิชัย พบนะครับที่กรุวัดบรมธาตุ แล้วก็อีกหลายกรุนะครับในบริเวณ ทุ่งเศรษฐีนะครับ เป็นพระเครื่องเนื้อดินผสมว่านเกสรดอกไม้นะครับ มีพุทธคุณเป็นเลิศในด้านโภคทรัพย์ เมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด และคงกระพันชาตรี ครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพรวมองค์พระกำแพงเม็ดมะลื่นกันนะครับ
เชิญท่านชมภาพรวมองค์พระกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ พระกำแพงเม็ดมะลื่นจะเป็นพระที่หายากนะครับ แล้วก็มีราคาสูง มีพุทธลักษณะงดงามนะครับ ตามแบบฉบับพระเครื่องศิลปะสุโขทัย มีข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างพระกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ กับพระกำแพงกลีบบัวนะครับ ตรงที่กลีบพระกำแพงเม็ดมะลื่นเนี่ยจะกว้างกว่านะครับ แล้วก็แบนราบนะครับ เดี๋ยวเราลองชมพระกำแพงกลีบบัวนะครับ อันนี้พระกำแพงกลีบบัวนะครับ จะเห็นว่ามีปีกนะครับ กลีบบัวเนี่ยห่อเข้านะครับ ห่อเข้าหาองค์พระนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ ของพระกำแพงกลีบบัวนะครับ ซึ่งเป็น ลักษณะที่ ต่างกันนะครับ นี่นะครับถ้าเทียบ ทั้งสององค์นะครับ พระกำแพงเม็ดมะลื่นจะ ปีกกว้างกว่านะครับ แล้วองค์พระจะอ่อนช้อยงดงามนะครับ มีดูสง่ากว่านะครับแล้วก็ ปีกนะครับจะแบนราบนะครับ ครับอีกประการหนึ่งนะครับ ที่กลางพระอาสนะนะครับใต้ พระเพลาองค์พระนะครับจะมี เนื้อนูนขึ้นมานะครับ คล้ายกับนิสันทนะหรือว่าผ้ารองนั่งนะครับ คือในจุดบริเวณ ตรงกลางนี้นะครับ ก็จะเป็น จุดที่แตกต่างนะครับ และที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ ด้านหลังนะครับ มักจะเป็น หลังอูมนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะ นะครับข้อสังเกตที่ ต่างจาก พระกำแพงกลีบบัวนะครับ ครับเราชมภาพรวมกันนะครับ นะครับเห็นไหมครับปีกจะ ลาบนะครับ แผ่นลาบ นะครับ องค์พระงดงามนะครับแล้วก็ ตรงฐานนะครับจะมี ลักษณะ นูนขึ้นนะครับ เนื้อพระก็ เหมือนเนื้อพระกำแพงนะครับ เหมือนพระซุ้มกอแล้วนะครับ ครับนี่ก็เป็น ภาพรวมองค์พระของพระ กำแพงเม็ดมะลื่น
ครับเดี๋ยวเรามาชม เจาะลึกเนื้อพระกันดูนะครับว่าจะมี ลักษณะเนื้อพระเป็นอย่างไร
เจาะลึกเนื้อพระนะครับพระกำแพงเม็ดมะลื่น ก่อนอื่นดูพิมพ์พระนิดนึงนะครับ พิมพ์พระนี้จะมีความ อ่อนช้อยงดงามนะครับท่านจะ สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็ปีก องค์พระนะครับจะเป็นปีกกว้างแล้วก็แบนราบนะครับ ตรงบริเวณ เหนืออาสนะเนี่ยนะครับจะมี เส้นนะครับมีเนื้อนูนขึ้นมานะครับ นี่นะครับ บริเวณตรงกลางนี้เลยนะครับ เป็นจุดที่แตกต่างจาก พระกำแพงกลีบบัวนะครับ พิมพ์พระงดงาม ท่านสังเกตนะครับ เนื้อพระ จะมีความละเอียดหนึบนุ่มนะครับ เห็นคราบ กรุนะครับ เกาะคลุมอยู่ทั่วไปเลยนะครับ บนเนื้อพระนะครับ บนผิวพระ แล้วก็ลาลักษณ์สีดำนะครับ เกาะอยู่ตาม ซอกลึก นะครับ มีเห็นอยู่ทั่วไปนะครับ ปรากฏว่านดอกมะขาม นะครับ กระจายอยู่ทั่วไป ในเนื้อพระนะครับ พระองค์นี้โดยรวมนะครับ ก็ยัง อยู่ในสภาพที่ เรียกว่าสมบูรณ์นะครับ มีคราบกรุมี ลาลักษณ์นะครับ ให้เห็นนะครับ นะครับ พระเครื่อง เมืองกำแพงเพชรนะครับ พระกรุเมืองกำแพงเพชรเนี่ย ถ้า ถูกสัมผัสมากๆนะครับ ก็จะมีสีเข้มขึ้น นะครับ เมื่อวางไว้ก็จะซีดจางลงนะครับ แล้วก็จะมีความมันวาวเกิดขึ้นนะครับ หากโดนสัมผัส ลักษณะหลังนะครับ เป็นลักษณะหลังอูม ท่านจะสังเกตเห็นนะครับ ว่านดอกมะขามนะครับ ที่เป็น เม็ดแดงๆนะครับ อยู่ในเนื้อพระเนี่ย กระจายอยู่ทั่วไปนะครับ แล้วก็มีคราบกรุนะครับ คลุมอยู่ที่ ผิวพระนะครับ อีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับ คลุมอยู่ทั่วไปเลยนะครับ ลาลักษณ์นะครับ จะอยู่ติดกับเนื้อพระนะครับ โดยมีคราบกรุคลุมนะครับ อีกชั้นหนึ่ง นะครับ จุดที่เราจะ เห็นได้นะครับ ขอบข้างขององค์พระนะครับ ก็มีลักษณะ เช่นเดียวกันนะครับ กับ ด้านหน้าและด้านหลังนะครับนี่นะครับ ลักษณะเช่นเดียวกัน เป็นพระเครื่องที่มีพุทธลักษณะ งดงามนะครับ เนื้อพระก็ มีความละเอียดหนึบนุ่มนะครับ ตามแบบฉบับ ของพระกรุเมืองกำแพงเพชรนะครับ ท่านได้ชมภาพขยายนะครับ ครับ พระกำแพงเม็ดมะลื่น ก็เป็นพระเครื่องที่ ทรงคุณค่าแล้วก็หายากอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ของเมืองไทย
ครับ ก็เป็นพระเครื่องที่ทรงคุณค่านะครับนำมา ให้ท่านได้ชมนะครับ เพื่อเป็นการ แบ่งปันความรู้นะครับ จะได้ร่วมกันอนุรักษ์พระเครื่อง พระบูชาไทยให้มีชื่อเสียง แล้วก็คงอยู่ตลอดไปนะครับ หากท่านถูกใจช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้ เพื่อไม่พลาดชมในตอนต่อไป ท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ จากหนังสือ คัมภีร์ภาพพระเครื่อง6มิติ หนังสือไตรภาคีพระลีลากำแพงเพชรนะครับ ซึ่งวางจำหน่ายในรูปแบบอีบุ๊ก หรือนิตยสาร A Amulet ออนไลน์ นิตยสารสื่อกลางการ ปล่อยเช่าโชว์ของคนรักพระเครื่อง หนังสืออมตะ พระยอดขุนพลนะครับ เจาะลึกเรื่องพระพุทธชินราช ใบเสมาศึกษาได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือพระเครื่องกับนักบริหาร พระเครื่องแต่ละปางแต่ละองค์ มีนัยยะในการบริหารงานอย่างไร เพื่อสร้างความสำเร็จที่มีประโยชน์ คู่มือคนทำได้ หนังสือที่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการประสบความสำเร็จนะครับ อ่านได้จากหนังสือเล่มนี้ หนังสือชุดท่องไปกับมือถือนะครับ เรียนรู้เรื่องราวมากมายในโลกกว้างนะครับ นำชมพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยนะครับ ผลงานอาจารย์ถวัลย์ ดัชนี อาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ และศิลปินแห่งชาติอีกหลายท่านนะครับ ติดตามได้ในหนังสือเล่มนี้ COVID-19 Time นะครับ Lockdown Stay at Home และ New Normal เป็นอย่างไร ศึกษาเจาะลึกกันนะครับ มองกันหลายๆมุม Art on Earth ศิลปะบนพื้นโลกนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ศิลปะบนพื้นโลก ลองอ่านดูจากหนังสือเล่มนี้นะครับ ท่องไปกับมือถือ เที่ยวพระวัดพระศรีสรรเพชญ์นะครับ เดินชมไปด้วยกันนะครับ กับมรดกโลกแห่งเมืองพระนครศรีอยุธยานะครับ หนังสือที่กล่าวมาเป็นเพียงบางส่วนนะครับ ท่านสามารถติดตามงานของผมได้โดยเซิร์ชชื่อ Worapas Boonmun นะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อดาวน์โหลดอ่านได้เลยนะครับ ในรูปแบบ อีบุ๊ก
ครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการมาโดยตลอด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ